สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการของร้าน Pingxopticalglasses นะครับ ที่จะจำหน่ายแว่นตากรอบแว่นตาเลนส์ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเลนส์บลูคัท BlueBlock เลนส์โปโต้เลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ สนใจเลนส์แบบไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ มีบริการตัดแว่นตามสั่งตัดออนไลน์ และตัดนอกสถานที่ และก็รับเปลี่ยนแว่นตาเปลี่ยนเลนส์นะครับ โดยวันนี้ของทางร้านก็จะมาเล่าเกี่ยวกับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอยู่ดีๆมองเห็นได้ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยขอเปิดรายการก่อนนะครับ
รายการนี้คือรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทั่ววัย อันไหนไม่เข้าใจหรือสงสัยก็ถามผู้ใหญ่ที่มีสติและไม่เสพสารเสพติดกันนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วย จุบุ
มาครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอยู่ดีๆแบบเรามองเห็นไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ จากโลกที่เคยสวยงามอยู่ดีๆก็เริ่มมัวเบลอหรือเห็นดำๆบังตานะครับ อาการแบบนี้อาจจะเป็นสัญญาณของโรคประสาทตาเสื่อมนะครับ มาทำความรู้กับโรคนี้กันครับ น่ากลัวไหมครับกับโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ย ผมว่าน่ากลัวนะ ตาเรามองเห็นได้ยังไง 1นะครับ เมื่อแสงส่องสิ่งต่างๆ จะเกิดแสงสะท้อนทะลุเข้ามาในลูกตาของเรานะครับ 2 แล้วแสงจะตกที่จุดรับภาพตรงจอประสาทตานะครับ 3 คือจอประสาทตาจะส่งแสงไปให้สมองนะครับ ประมวลผลนะครับ เราจึงเห็นโลกใบนี้ได้อย่างสวยงาม ใครไม่ได้ดูภาพสวยงามในโลกนี้ก็คงจะน่าเสียดายนะครับสำหรับผมนะ โดยแต่บางคนอาจจะเห็นภาพไม่สวยงามแบบนี้นะครับ 1 เห็นจุดดำกลางภาพ 2 เห็นภาพบิดเบี้ยว 3 เห็นภาพเบลอ โดยส่วนตัวเวลาใส่แว่นของแอดมินนะครับ ก็ถ้าเกิดมีรอยหรือมันรอยนิ้วมือรอยขีดข่วนรอยแมวก็หงุดหงิดใจนะครับ มันเหมือนกับการมองเห็นของเรามันติดขัดนะครับ ถ้าเกิดมีอาการพวกนี้ก็ควรจะรีบแก้ไขนะครับ อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณของโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปขั้นต้น โดยมักเกิดจากเซลล์รับแสงตรงกลางจอประสาทตาถูกทำลายนะครับ เราจึงเห็นภาพเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ลองมาเช็คจอประสาทตาเสื่อมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงลองเช็คด้วยแผ่น After Grid นะครับ 1 ปิดตา 1 ข้างใส่แว่นได้นะครับ 2 มืออีกข้างถือกระดาษหรือมองดูภาพนี้ไปข้างหน้าประมาณ 35 ซม.นะครับ 3 มองที่จุดกลางตาล่างถ้าเกิดมองเห็นเส้นตรงเป็นแถวถือว่าสายตาคุณปกตินะครับทำทั้งสองข้างนะครับ ถ้าเกิดมองไม่เห็นจุดตรงกลางหรือเห็นเส้นไม่ตรงนะครับ เส้นซ้อนกันหรือเส้นขาดกันแสดงว่าตามีปัญหานะครับรีบไปพบแพทย์เลยนะครับ และปรึกษาแพทย์ว่าจะทำยังไงต่อในการรักษาสุขภาพดวงตา ปัจจัยเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม คือตากแดดนานๆโดยไม่ใส่แว่นตารังสี UVA นะครับ และแสงสีฟ้าในแสงแดดอาจจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระต่างๆนะครับ โดยแสงบลูไลท์กับแสง UV นี่ก็มีผลเรียกอันตรายต่อดวงตานะครับ ทางร้านก็เลยมีแบบเลนส์แนะนำไม่ว่าจะเป็นเลนส์กันแดดหรือเลนส์ 3 in 1 นะครับ ไม่จะเป็น BlueBlock โฟโต้ โปรเกรสซีฟหรือเลนส์ต่างๆรวมกันในเลนส์เดียวนะครับ มันก็จะสะดวกเวลาออกแสงแดดก็จะเป็นเลนส์กันแดดนะครับ เวลาอยู่ในร่มก็จะเป็นเลนส์แบบเลนส์ สายตาธรรมดานะครับเลนส์แบบกระจกธรรมดาแต่พอออกแดดก็จะเป็นสีแดงนะครับและแถมยังกันแสงสีฟ้าได้ดีครับเลนส์แบบนี้ผมว่ามีคุณภาพนะครับและจะช่วยตอบโจทย์ได้นะครับถ้าเกิดเราจะรักษาโดยห่างไกลจากโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับ 2 ที่ผมจะบอกปัจจัยเสี่ยงคือสูบบุหรี่เสี่ยง3เท่าบุหรี่ทำให้ออกซิเจนใน คือแบบบุหรี่ทำให้เกิดออกซิเจนไปเลี้ยงตาน้อยลงนะครับผู้ป่วยโรคความดันสูงเส้นเลือดในตามักเสื่อมเร็วนะครับในการดูแลตัวเองหรือลดความดันเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ตามันเสื่อมช้าลงได้นะครับในเรื่องพวกนี้ก็ต้องลองไปปรึกษาแพทย์นะครับหรือไม่ก็จากสูแพทย์แล้วค่อยมาหาช่างเทคนิคการแว่นตานะครับหรือมาถามร้านแว่นตาของทางเราได้นะครับอายุ 50 ปีขึ้นไปอวัยวะในตาจะค่อยๆเสื่อมลงนะครับเป็นธรรมดาว่าคนเราก็ไปตามวัยนะครับแต่ที่จะถึงอายุขนาดนั้นเราก็สามารถหาแว่นตาต่างๆไว้ทดแทนป้องกันจอประสาทตาเสื่อมได้นะครับวิธีชะลอจอประสาทตาเสื่อมอย่างที่ผมบอกไปคือ1เลยปรับพฤติกรรมสวมแว่นกันแดดทุกครั้งเมื่อออกจากแดดหรือออกจากบ้านหรือใส่แว่นที่มีเลนส์กันแดดหรือเลนส์โปโต้นะครับจะช่วยให้เราลดอาการจอประสาทตาเสื่อมได้2นะครับงดกิจกรรมที่แบบทำลายสายตาเช่นสูบบุหรี่นะครับและหลายๆคนอาจจะสงสัยไหมครับว่าเติมสารอาหารบำรุงสายตามันก็มีประโยชน์ในการช่วยรักษาดวงตานะครับหนึ่งเลยที่ผมอยากจะบอกแนะนำโอเมก้า 3 จะช่วยซ่อมแซมจอประสาทตานะครับส่วนวิตามิน E วิตามิน C ช่วยต้านอนุมูลอิสระในตาแล้วก็ลูทีนซีแซทีนนะครับพบว่ากินลูทีน 10 มิลลิกรัมซีแซทีน 2 มิลลิกรัมช่วยชะลอจอประสาทตาเสื่อมได้นะครับยังไงก็ลองไปหากันกินดูนะครับอาจจะช่วยได้บรรเทาได้แต่ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นในเร็ววันนะครับพวกนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับยังไงถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจแว่นตากันแดดก็เข้ามาดูได้ที่เพจของทางร้านหรือติดต่อมาที่ทางไลน์ของทางร้านนะครับทางเรายินดีบริการตัดแว่นตาวัดสายตาและเลือกแว่นตาเลือกเลนส์ที่เหมาะกับดวงตาคุณลูกค้านะครับมีเลนส์ต่างๆมากมายราคาย่อมเยาสนใจสามารถสอบถามได้นะครับก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารของทางช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย